ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 17 เดือนเมษายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กันตัวไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับผมได้ตรงให้ต่อนิวคาสเซิลไปในราคาครึ่งควบนะครับได้ย้ำเพิ่มอีก1ราคานะครับได้ต่อราคาครึ่งเม็ดไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์5-0 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดตัวอื่นอีกหลายตัวที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา4วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มเนี่ยบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลยูโรป้าลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดเจอโอลิมปิกลียงนะครับแมนยูอยู่อันดับที่14ของลีกอังกฤษนะครับส่วนลียงอยู่อันดับที่4ของลีกฝรั่งเศสนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดแรกปรากฏว่าเสมอไปด้วยสกอร์2-2นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างแมนยู3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ2นัดและแพ้ไป1นัดนะครับ4นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมาด้วยสกอร์4-1นะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างลียง3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับและนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะโอเซมาด้วยสกอร์3-1นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างแมนยูจะไม่บวก 3-4-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีบูโน่เฟรนันเดส เรนโดกานาโจและก็โจจัวซิซี่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างลียงจะไม่บวก 4-3-3 นะครับนำทัพมาโดยโตเลโซ ดายันเชอร์กี้และก็อเล็กซองลากาเซกนะครับสำหรับเกมคู่นี้เด็กเปิดมาเป็นแมนยูเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้แมนยูดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อแมนยูไนเต็ดไปในราคาครึ่งควบนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อแมนยูไนเต็ดไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีร้านอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ